สวัสดีครับพบกับ DooNoob Channel ยังอยู่กันในเกม Gray Zone Warfare และ quest ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เป็น quest ของ Handshake นะครับ ชื่อว่า Helping Hand นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีในการทำ quest นี้นะครับ ก็คือกุญแจดอกนี้ครับผม นี่นะครับ Restaurant Storage Key นะครับ เพื่อใช้เปิดประตูไปเอาเอกสารใน quest นี้นะครับ และจุดที่เราจะต้องไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับ ในแต่ละฝ่ายนะครับว่าจะต้องไปพิกัดไหน ซึ่งของผมอยู่ที่ฝ่ายมิคัสนะครับ พิกัดที่จะต้องไปเอาเอกสารนี้จะอยู่ตรงจุดนี้ครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ร้านอาหารนี้นะครับ คือจุดที่เราจะต้องมารับของ quest นะครับ ปึ๊บ ขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ ประตูนี้ถูกมีคนเปิดไว้แล้วนะครับ สบายเลย ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ถ้ามีคนเปิดไว้แล้วเราก็เก็บเอกสารมาได้เลย เมื่อเรามาถึงฐานนะครับ ก็ทำการส่ง quest ได้เลยครับ ส่งมอบเอกสารที่เราได้ใน quest นะครับ แล้วก็ complete เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ